ยุคที่ 3 ยุคฟื้นคืนศาสนาผีในอาณาจักรล้านนา พร้อมกับการเข้ามาของผู้ปกครองใหม่ พร้อมกับแนวคิดความเชื่อผีตนใหม่ ในดินแดนล้านนา ซึ่งพม่าได้นำแนวคิดผีนัดเข้ามา ผีนัดครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างคุณูปการอะไรมากมายครับ ขอให้ตายโหดตายเฮี้ยนและวิญญาณเฮี้ยนมากพอครับ จะถูกยกให้เป็นผีใหญ่ประจำท้องถิ่นหรือยกให้เป็นผีนัดทันทีนะ แนวคิดเรื่องผีนัดเนี่ยครับ มีอิทธิพลในจากล้านนาตลอด 200 ปีนะครับในยุคสมัยที่พม่าเข้ามาปกครอง และหนึ่งในผีนัดที่ถูกยกขึ้นมาในช่วงนั้นเพื่อให้มาเป็นผีประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นผีนัดประจำชุมชน นั่นคือผีบรรพชนฝั่งแม่ผมเองครับ ในหมู่บ้านเรามีผีตนหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณเถน คุณเถนน่ะ ตายโหงครับตายโหงหรือตายเฮี้ยนสาเหตุเพราะว่าคุณเถนนะครับ ไปล้อมจับวัวกระทิง และถูกวัวกระทิงขวิดตายไส้แตก เถนที่ได้ชื่อมาเนี่ยได้มาจากคำว่าเทระหรือเถระหรืออาจารย์ครับ ผมกำลังศึกษานะครับว่าคุณเถนเนี่ยตายในขณะอยู่ในผ้าเหลือง หรือว่าตายในขณะที่สึกออกมาแล้วแล้วมาเป็นพันในบ้าน นั่นคือผีบรรพชนของผมของฝั่งแม่ที่ถูกยกให้ขึ้นตามความเชื่อของผีนัด รวมไม่ถึงผีเจ้าพ่อขุนตาลครับ ที่แพ้ศึกแล้วถูกฝังตาย บนยอดดอยขุนตาล นั่นก็เป็นผีตามแนวคิดของวิญญาณผีนัดด้วยเช่นกัน และยุคสุดท้ายครับ ยุคกวดต้อนผี นั่นคือยุคต้นรัตนโกสินทร์ครับ ที่เราเรียกกันว่า ยุคพญากบิละเก็บผักเคซาเก็บข้าสิเมืองครับ พญากบิละก็ ไปกวดต้อนเอาผู้คนครับ ในแอ่งพะเยาเชียงรายครับ เข้ามาเป็นพลเมือง ทดแทนพลเมืองดั้งเดิมครับ ในเขตที่ราบแอ่ง ลำปางลำพูน เมื่อกลุ่มลูกหลานของผีมดครับ ต้องพ่ายแพ้ให้กับพญากุละซึ่งเป็นลูกหลานของผีเมง และถูกกวาดต้อนมายังในที่ราบ ลำปางลำพูนเชียงใหม่ ก็ต้องตกเป็นเบี้ยล่างของลูกหลานของผีเมงนะครับ ฉะนั้น ผีมดก็ต้องยกให้ผีเมงขึ้นมาเป็นใหญ่ครับคือยกให้มันเป็นเจ้า นี่คือการสับเปลี่ยนอำนาจสับเปลี่ยนการขึ้นมาเป็นใหญ่ของกลุ่มผีมดและผีเมง ฉะนั้นวิวัฒนาการของกลุ่มผีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าชนกลุ่มใดมีอิทธิพลในสังคมนะครับ เมื่อกลุ่มชนใดก็ตามครับ ขึ้นมาเป็นใหญ่ ย่องยกย่องลากเหง้าบรรพชนของตัวเองหรือผีบรรพชนของตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่กว่าผีบรรพชนของคนกลุ่มอื่นนะครับ และก็บังคับให้ผีบรรพชนของกลุ่มคนกลุ่มอื่นนะอยู่ใต้อำนาจของผีบรรพชนตัวเองเนี่ยนะ หากว่าในโลกแห่งความเป็นจริงครับก็ ให้คนกลุ่มอื่นครับอยู่ใต้อำนาจของคนกลุ่มตัวเองนะเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นภาพสะท้อนของสังคม และทั้งหมดนี้ก็คือรากเหง้าแห่งความเป็นมา ของการก่อกำเนิดของผีมดและผีเม็ง จากกลุ่มชนสองกลุ่มที่แตกต่างกัน และเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกัน จนผูกพันกันจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมการฟ้อนผีมดผีเม็งในปัจจุบัน และภารกิจสุดท้ายครับในการมาทริปเจ้าพ่อประตูผาครั้งนี้ก็คือการเฝ้าสังเกตการณ์ดูครับ ว่าร่างทรงที่มาฟ้อนผีมดผีเม็งหน้าศาลเจ้าพ่อประตูผาในวันนี้ มีอัตราส่วนผู้ชายหรือผู้หญิงมากน้อยกว่ากันครับ สังเกตได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนครับผู้หญิงมีมากกว่า 2-3 เท่าตัวนะครับ ส่วนเรื่องวัยของชาแมนหรือ ผีมดผีเม็งครับที่มาทำพิธีการฟ้อนผีณศาลเจ้าพ่อประตูผาในวันนี้ครับ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นคนในยุค Baby Boomer นะครับ อัตราส่วนรองลงมาก็คือคนใน Generation X แต่เริ่มมีอัตราส่วนของผู้ชายมากขึ้น ถัดรองลงมาก็คือ Generation Y ครับ ก็จะมีผู้ชายเริ่มขยับเข้ามามากขึ้น ผู้หญิงอ่ะจะเริ่มมีความสูสีกันละ ยิ่ง Gen Z ที่เห็นใน งานครั้งนี้ครับ ผมว่า ส่วนของ Gen Z น่าจะมีพอๆกันนะครับ ยิ่งผมไปเห็นเด็ก ที่เข้ามาทำพิธีกรรมฟ้อนผีในศาลเจ้าพ่อประตูผาในวันนี้ครับ เป็นเด็กผู้ชาย ผมไม่พบเจอเด็กผู้หญิงเข้ามาทำพิธีกรรมฟ้อนผีเลยนะครับ เห็นเด็กผู้ชายเข้ามาทำพิธีกรรมฟ้อนผี แต่ที่มันสังเกตและสะกิดใจผมที่สุดนะครับ ผู้ชายส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในพิธีกรรมฟ้อนผีเหล่านี้ครับ เขาออกสาวกันทั้งหมดนะครับไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่านะ แต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันมีลักษณะบางอย่างครับที่เราเป็นผู้ชายเราสามารถจับสังเกตได้ว่าคนเหล่านี้ไม่แมนเขาออกสาว ในปัจจุบันครับเพศที่3กับความเชื่อวิญญาณนิยมครับ จากการเฝ้าสังเกตการณ์ของผมนะครับสังเกตว่าเพศที่3ก็มามีอิทธิพลกับความเชื่อวิญญาณนิยมค่อนข้างจะสูงครับไม่ว่าจะเป็นลัทธิความเชื่อของ ร่างทรงในภาคกลาง ลัทธิผีฟ้าในภาคอีสาน ลัทธิ ผีปูย่าในภาคเหนือ รวมข้ามประเทศไปยังลัทธิผีนัด ในฝั่งพม่าด้วยครับ ในฝั่งพม่ามีนัดที่แยกชนิดพิเศษด้วยครับ เรียกว่านัดกระดอ ผมไม่ได้พูดจาหยาบคายนะ เขาชื่อนั้นจริงๆชื่อว่านัดกระดอจริงๆนัดกระดอครับมีมาอย่างยาวนานเป็นเพศที่3เชื่อกันว่าการเป็นเพศที่3เนี่ยครับสามารถมีข้อพิเศษกว่าทั้งหญิงและชายเนี่ยคือสามารถลงทรงได้ทั้ง วิญญาณฝั่งผู้หญิงและวิญญาณฝั่งผู้ชายเลยเป็นที่นิยม การเติบโตของเพศทางเลือกกับลัทธิวิญญาณนิยมครับสะท้อนถึงการถดถอยของเพศหญิงที่มีอิทธิพลต่อลัทธิวิญญาณนิยมด้วยนะครับ ผมสังเกตเห็นน้อยมากครับที่เห็นเด็กผู้หญิงรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าเด็กสาวเข้ามาทำพิธีกรรมฟ้อนผีมดผีเม็งนั่นนะครับ อาจเป็นเพราะว่าในปัจจุบันครับ ผู้หญิงมีทางเลือกมากขึ้น ทั้งเรื่องการศึกษาเศรษฐกิจและหน้าที่การงาน รวมไปจนถึงสิทธิ์ที่จะปฏิเสธความเชื่อหรือการสืบทอดวิญญาณบรรพชนของตัวเองด้วยนะครับ มันจึงเป็นการพลิกโฉมเปลี่ยนหน้าความเชื่อวิญญาณนิยมครับ จากเพศหญิงถ่ายโอนมาสู่เพศที่3แนวโน้มเพศที่3ที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อลัทธิวิญญาณนิยม มีข้อแย้สูงจากการสังเกตการณ์ของผมตลอด3ปีที่ผ่านมา ผมกล้าฟันธงได้เลยว่า นับจากนี้ไปอีก30ปี อัตราส่วนของชาแมนหรือร่างทรง ผีมดผีเมงที่เข้ามาทำพิธีกรรมฟ้อนผีณศาลเจ้าพ่อภูตุภาแห่งนี้ จะมีอัตราส่วนของเพศชายใจหญิง มากกว่าเพศหญิงแน่นอน ตอนนี้ก็ โอ้โหเล่ามายาวมากจนไกลจะเป็นบอดแคสต์ละ ต้องขอพักแค่นี้ก่อนครับส่วนตอนต่อไปก็ติดตามตอน2ครับ จะพูดถึงเรื่องของผีที่เจาะลึกมากไปกว่านี้ครับ เรื่องของผีความเชื่อบรรพชนสังคมแล้วก่อนจะจากกันในคลิปเนี่ยครับ ก็ต้องขอขายของสักหน่อยนะครับหากว่าอยากจะสนับสนุนติดหนู ก็ขอฝากสินค้าติดหนูหน่อยนะครับ สามารถสนับสนุนได้ครับทั้งในเพจ ในช่องครับสามารถทักแชทเข้ามาได้ครับหากว่าจะมาซื้อของของผมนะผมยินดีตอบแชทนะ <laughs> โอเคครับฝากสินค้าของติดหนูนะครับเพื่ออุดหนุนติดหนูให้ติดหนูได้สร้างผลงานต่อไปครับแต่หากว่าไม่อุดหนุนก็ได้ครับ คลิกไลค์กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้มันจะช่วยดัน engagement ดันการรับรู้ของระบบครับให้ได้แพร่หลายมากขึ้นครับ โอเคครับไม่แค่นี้แหละคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าไหวซ่า ลาไปแล้วครับ